ไม่นะ ฉันทำอะไรไปเนี่ย
ลีเดีย โอเค ฉันไม่ขำแล้วนะ
นั่น นางฟ้านี่ โห นางฟ้าจริงๆด้วยสิ พ่อขา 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 พ่อ พ่อขา
ไงลิซซี่
พ่อต้องไม่เชื่อแน่ว่าหนูเจออะไร
เอาไว้ก่อนนะลิซซี่
แต่พ่อขา พ่อขา พ่อขา พ่อขาพ่อขา
เอาไว้ก่อนนะลูก แต่ตอนนี้พ่อกำลังยุ่งอยู่นะ
ค่ะ แต่พ่อขาพ่อขา
ลิซซี่นะพ่อต้องบันทึกการค้นพบครั้งสำคัญลงในบันทึกงานของพ่อนะ นี่ยังไงล่ะลูก
โอ้ นั่นมันผีเสื้อที่เราเห็นเมื่อเช้านี่คะพ่อ
ใช่ มันแปลกไม่เหมือนใครจริงๆต้องเอาไปสิ
พ่อคงไม่เอามันไปลอนดอนใช่ไหมคะพ่อ
คณะผู้บริหารคงไม่เชื่อพ่อแน่ ถ้าพวกเขาไม่ได้เห็นมันกับตาตัวเอง ทีนี้พ่อต้องได้ตำแหน่งหัวหน้าผู้ดูแลที่พิพิธภัณฑ์แน่ อีกอย่างในฐานะสมาชิกชุมชนวิทยาศาสตร์ มีข้อกำหนดที่พ่อต้องเผยแพร่การค้นพบครั้งสำคัญแบบนี้ให้คนอื่นรับทราบ พ่อรู้ผีเสื้อนี่คงโชคร้าย แต่คงไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ไงลูก อยากให้พ่อดูอะไรเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ หายไปไหนแล้วล่ะ คุณทริชัสอย่านะ ไป ออกไปเดี๋ยวนี้เลย โอ้คุณทริชัส แมวตัวร้าย อย่า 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 โอ้ โอ้ไม่ต้องกลัวนะนางฟ้าตัวน้อย คุณทริชัสจะทำอะไรเธอไม่ได้ถ้าเธออยู่ในกรงนั่น โอ้ย เจ้าแมววายร้าย ออกไปข้างนอกเลยนะ
ทิงเกอร์เบลโดนมนุษย์จับตัวไปแล้ว
โอ้ไม่นะเธอปลอดภัยไหม
อะไรกันทิงเกอร์เบลเหรอ
เกิดอะไรขึ้นอะบีเดีย
ทิงเกอร์เบลเข้าไปในบ้านหลังเล็กๆกลางทุ่งหญ้าแล้วออกมาไม่ได้ ประตูบ้านมันปิดนะและมนุษย์ก็เดินมาจากไหนไม่รู้แล้วจับเธอไป แต่ฉันรู้ว่าเธออยู่ไหน เราต้องรีบไปช่วยเธอนะ
งั้นเราควรจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย ซิลเธอคิดว่าพายุจะพัดผ่านไปไหม
ไม่นะ ดูเหมือนมันจะแรงขึ้นด้วยซ้ำไป
ต้องมีวิธีที่เราจะไปช่วยทิ้งได้สิฝนตกแบบนี้เราบินไม่ได้ป่านี้ทุ่งหญ้าของน้ำท่วมแล้ว
เราอาจไม่ต้องบินไปก็ได้ ถ้าเราเอาใบไม้ใบใหญ่ๆมาเย็บติดกันด้วยเชือกทอจากพืชแล้วก็
ใช่ และเอากิ่งไม้มาปูเป็นพื้นก็ดีนะ
เอาลูกสนมาถ่วงน้ำหนัก
เอายางใบเมเปิลแห้งมาเชื่อมให้แข็งแรงขึ้น
พวกเธอสองคนพูดอะไรกันเนี่ย
เราจะต้องสร้างเรือไงล่ะ
เราจะต้องสร้างเรือไงล่ะ ขอแผ่นฟางเพิ่มหน่อยเร็ว แบบนั้นเลย
อันนี้ติดตรงนั้น อันนั้นก็อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ต้องรอบับเบิ้ล ใช่ขอยาแปะเพิ่มหน่อย
ขอให้มัน work เถอะนะ
ส่งยางให้หน่อยจุ่มลงไปแบบนี้นะ แล้วก็แปะเร็วๆแบบนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เร็วเข้าเร็วเข้าใกล้จะเสร็จแล้ว
นั่นแหละ แบบนั้นแหละ ต้องแบบนั้นสิ
สำเร็จแล้วพวกเรา
พวกเราได้เวลาแล้ว
เฮ้ยศรัทธา เชื่อใจและละอองวิเศษ
และละอองวิเศษ
ขยับสิ ขยับสิ
หวัดดี เธอไม่ต้องกลัวฉันหรอกนะ ฉันเป็นคนดี ตัวเธอเล็กจังเลย ชุดเธอทำจากใบไม้งั้นเหรอ เธอตัดเองงั้นเหรอ ฉันชอบปีกเธอ ดูเหมือนผ้าวาววิบวับเลย ผมเธอต้องอ่อนนุ่มแน่ๆเธอหิวหรือเปล่า คงไม่หิวมั้ง ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ไม่ชอบขนมแบบนี้เหมือนกันแหละ โอ้ ฉันขอโทษด้วยนะ เสียมารยาทจัง ออกมาสิ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อย่าไป รับรองฉันไม่ทำร้ายเธอแน่ ไม่ต้องกลัวฉันนะ ฉันแค่อยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก ฉันชอบนางฟ้านะ ฉันวาดรูปนางฟ้ามาตั้งแต่เกิดแล้ว เห็นไหม ฉันวาดรูปนางฟ้าตั้งแต่3 ขวบ รูปสีเขียวนั่นเพิ่งวาดอาทิตย์ก่อน <laughs> ฉันว่าฝีมือฉันดีขึ้นเยอะนะ ฉันเริ่มลงสีด้วยสีน้ำที่พ่อให้ฉันมาด้วยล่ะ เป็นความจริงหรือเปล่าที่นางฟ้าเป็นคนลงสีปีกผีเสื้อ นึกแล้วเชียว นี่เป็นรูปที่ฉันชอบมากที่สุดเลยนะ นี่คือนางฟ้าสายน้ำ เธอแยกพวกเขาออกเพราะผิวสีฟ้า
ฟ้าเหรอ
และนี่ก็นางฟ้าลูกกวาดที่อาศัยอยู่บนต้นอมยิ้ม นางฟ้าอยู่ในต้นไม้ที่ทำจากขนมหรือเปล่า จริงเหรอ แล้วเรื่องวงแหวนนางฟ้าล่ะ ฉันได้ยินมาว่าถ้าใครเจอนางฟ้าเข้า นางฟ้าจะให้พรจากกระเป๋าวิเศษของนางฟ้าสามประการน่ะ ถ้าพวกเขาไม่ให้ นางฟ้าจะกลายเป็นลูกกวาดแสนอร่อย
<laughs> เดี๋ยวก่อนสิเธอไปฟังเรื่องแบบนี้มาจากไหน
แล้วนางฟ้าลูกกวาดจะส่งพวกเขาให้กลับร่างเดิม โห เธอพูดเสียงดังกรุ้งกริ้ง เหมือนกระดิ่งจิ๋วเลย นางฟ้าเขาพูดกันแบบนี้เหรอ เธอว่านางฟ้าของฉันเป็นไงบ้าง อ๋อ แล้วบ้านนางฟ้านี่ด้วย มันพังไปนิดหน่อยแล้ว
เธอสร้างบ้านนี้เหรอ
ฉันฟังเธอไม่รู้เรื่องหรอกนะ อ๋อ ฉันสร้างบ้านนี้หรือเปล่าเหรอ ใช่ ฉันทำเอง ชอบไหมล่ะ อ๋อ ประตูมันติดเหรอ เธอเก่งเรื่องซ่อมแซมสิ่งของอย่างนั้นเหรอ อะไรนะ นั่นชื่อของเธอเหรอ ทิงเกอร์เหรอ เบลเหรอ อ๋อ เธอชื่อเบล ทิงเกอร์เหรอ เบล ทิงเกอร์เบลเหรอ ทิงเกอร์เบลโห ชื่อน่ารักจังเลย ว้าว ทิงเกอร์เบล ฉันชื่อลิซซี่ เวลาพูดนางฟ้าเสียงดังกรุ้งกริ้งเหมือนกันทุกคนเหรอ เธอหัดเป็นนางฟ้ามาจากไหน
โธ่
ไปโรงเรียนนางฟ้าหรือเปล่า
ลิซี่
ฮะ
ลิซี่ ลูกคุยกับใครอยู่
นางฟ้าของหนูค่ะ
อ๋อ นั่นมันน่ารักมากลูก พ่อเอาของที่พ่อคิดว่าลูกคงจะชอบมาให้นะ พวกนี้เป็นบันทึกภาคสนามเล่มเก่าๆของพ่อเอง พ่อเลือกเล่มที่คิดว่าลูกน่าจะชอบที่สุดมา เล่มนี้เป็นเรื่องก้อนหินกับแร่ มันน่าสนใจจริงๆนะ
แล้วมีบันทึกเรื่องของนางฟ้าไหมคะพ่อ
<laughs> ไม่หรอกลิซี่ บันทึกพวกนี้มีแต่ข้อเท็จจริงกับการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่เหมือนตุ๊กตาตัวน้อยกับรูปวาดของลูกหรอกนะ
การที่พ่อไม่เคยเห็นนางฟ้าไม่ได้หมายความว่านางฟ้าไม่มีจริงนะคะ
นี่ลิซี่ การมองเห็นคือการเชื่อได้ ถ้าไม่มีหลักฐานมันก็ยังเป็นแค่นิทาน เอาละ นี่คือสมุดบันทึกเล่มใหม่ ลูกเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว พ่อแน่ใจว่าลูกคงจะเขียนบันทึกการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ของลูกได้
ได้ค่ะพ่อ
เฮ้ย พ่ออยากให้รู้ว่าบนหลังคาเป็นแค่นิทาน
ทิงเกอร์เบลจะออกมาได้แล้วล่ะ
ฟังนะลิซี่ขอบคุณนะที่เอาของสะสมเธอให้ฉันดูแต่ฉันควรไปแล้ว
เธอจะไปแล้วเหรอ โธ่ฉันอยากให้เธออยู่นะ
เสียใจด้วยลิซี่
ก็ได้ ฉันเข้าใจ เราคงต้องลากันแล้วสิ เป็นอะไรอะฝนตกเธอบินไม่ได้เหรอ เธออยู่ที่นี่จนฝนหยุดตกได้นะ ฉันจะพาเธอดูรอบๆห้อง มาเล่นของเล่นกันก็ได้ คงจะสนุกดีนะ